พร้อมแล้วใช่ไหมครับทั้งสองฝั่งเนาะ
พร้อมครับ
โอเคก็ทาง Infinite นะคะได้มาขอจบการทะเลาะวิวาทนี้นะคะก็ตามที่เดิมพันกันไว้ก็จะเป็นเงินทั้งหมด1 ล้านบาทนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีแท็กแก๊งนะคะ
ครับ
อันนี้จะส่งให้กันเลย
อะไรวะน่ะ
เชิญข้างในเลยครับ
เลยครับเชิญเลยครับ
เฮ้ยขัดขาแล้วเนาะ นี่เราเข้ามาก่อนเลยเหรอ
ใช่ <laughs> เรามาถึงก่อนเลย ของเราน่าจะประมาณนี้แหละ
เรามาก่อนนะเนี่ย
ใช่
ไม่ดีไม่ดี
ได้ครับ
เทนท่าอะไรอ่ะ
ซิดแชร์7ปี เนโกะด้วยเนโกะ
ใช่ใช่พี่เขา
อ้าว
เขาให้เขาขอจบ
อุ่นท่า
สวัสดีครับ
อุ่น
ไม่มีใครมา
ใช่ที่พี่เทนนั่งเหรอ
เออ
สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีครับ
ดูไม่ออกเลยวะไม่ใช่ท่าเดียวพี่นี่หว่าพี่พิงไปเลย
ไม่เอา
แถวแถวพี่แหละดูทรงดูบุรีเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยว Infinite รอใครอีกไหมครับ
รอครับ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 
โอเคได้ครับ
สั่งข้าวไหม จะตายอีกแล้ว
เออว่า
มันจะอยู่ไม่จบแค่มีตังค์
ไม่มีแล้วเหมือนกันพี่
พี่รัตนาเดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะ
โอเค
พี่ย่ามีตังค์ไหม
มีตังค์เอาข้าว
ไม่เอาแค่ของตัวเองอะ
เขาปิดรับไปนี่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
ปิดรับแล้ว
เดลิเวอรี่เหรอ
ใช่เขาปิด Delivery แล้วป่ะหนูเห็นประกาศอยู่อะพี่เพราะว่ามันใจนี่แล้วอะ
พี่หนุ่มไม่ต้องกดปุ่มนี่ตอนพูดได้ปะ
เออพี่หนุ่มเคี้ยวอะไรอ่ะพี่หนุ่มเคี้ยวอะไรอ่ะ
โทษ
ปุ่มมันก็ดัง
ลั่นหูไปหมด
เฮ้ยแต่
เชิญนั่งได้เลยค่ะ
เราอยากเอาไม่ได้พี่
เราไม่ได้
เราไม่ได้
เราจบแล้วเราไปเอาข้าวฟรี ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วนี่
อุ้ยสภากินโชว์เลย
หิวครับ
จุ๊บเลยนะครับจะตายครับ
ไปจุ๊บไปคุยเลยจุ๊บ
อ๋อทำไมหนูอ่ะ
พี่กำ
พี่จุ๊บพี่กำเลยพี่ทั้งคู่เลยพี่ใครก็ได้
พี่กำเปิดกระเป๋า
เอาเลยไหม
โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมครับทั้งสองฝั่งเนาะ
พร้อมครับ
โอเคก็ทาง Infinite นะคะได้มาขอจบการทะเลาะวิวาทนี้นะคะก็ตามที่เดิมพันกันไว้ก็จะเป็นเงินทั้งหมด1 ล้านบาทนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีแท็กแก๊งนะคะ
ครับ
อันนี้จะส่งให้กันเลยไหมคะหรือว่าผ่านทางสภาคะ
ส่งให้เลยก็ได้ครับ
เลยได้ค่ะ
ได้ค่ะขอเชิญแก๊งละหนึ่งคนนะคะมอบ ไม่กอบเอาข้าวให้หนูหนิงหน่อย
พี่กำอย่ากดเกินอย่ากดศูนย์เกินไปตัว
ข้าวให้หนูหนิง เรียบร้อยไหมคะ
โอเคครับ
โอเค
เปิดกระเป๋านะครับ Infinite
จะคืน9 ล้านเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ นี่ครับเมื่อกี้เห็นบอกหิวกัน
มีอีก10 จานไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคงั้นทั้งสองฝั่งมีอะไรจะพูดกันไหมคะ
ก็ ฝั่งผมก่อนแล้วกันเนาะก็
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับ story นี้ครับ
shouting หน่อยครับ shouting หน่อย
ก็ขอบคุณสำหรับ story นี้ครับมัน พวกผมก็สู้เต็มที่แล้วครับของมันหมดแล้วก็เลยแบบ ต้องขอยอมดีกว่ามัน ไม่งั้นมันจะเข้าลึกเกินไปครับ มันจะฟาร์มไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องคิดมากรู้เปล่า
เข้าลึกฟังดูไม่ดีเลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับถ้าพวกผมแบบ พูดบัฟพูดอะไรกันไปแล้วแบบทำให้แบบ สะเทือนจิตใจก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ก็ฝั่งผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดคำพูดอะไรไม่ดีก็ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ story นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณสภามากนะครับ
ขอบคุณสภาด้วยนะครับ
ทั้งสองฝ่าย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทางฟินิชครับ ขอบคุณทางอินฟินิตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บัฟอะไรรุนแรงไปขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับบัฟอะไรรุนแรงไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะพอดีตั้งใจขอโทษด้วยนะคะพอดีตั้งใจ
ได้ได้ดิ
เงียบก่อนดิ
ค่ะก็เรื่องนี้นะจะไม่เอามาเป็นการเหตุผลของการทะเลาะวิวาทครั้งต่อไปอีกนะคะ
ครับ
โอเคเนาะประมาณนี้มีอะไรสงสัยอีกไหมคะในเรื่องนี้
ไม่มีครับ
ร้อยเนาะค่ะ ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนค่ะเดินทาง
ขอบคุณมากครับ
ครูดาว
ครูดาวครับ
เอ้ยลืม
ครับโทษด้วยครับ
ครูดาวมีครับก็จะเป็นครูดาว7วันนะคะ ให้ครูดาว7วันเดี๋ยวจะประกาศให้นะคะ
ผมขอถามนะครับ cooldown มัน cooldown 7วันนี่ถ้าเมืองปิดไปเขาจะนับ
เรียบร้อย ค่ะ นี่ค่ะนับตั้งแต่วันที่26เที่ยงคืนค่ะ ก็คือเที่ยงคืนนี้
โอเค
แล้วถ้าหลังเปิดเมืองมันก็ยัง cooldown ก็จะหมด
นั่นไงเขาประกาศแล้วพี่
ถึงวันที่7นะครับ
โอเคโอเคโอเคไม่ได้อ่าน
เสียทุกคนกันผิดจง
ขอโทษแทนพี่กำด้วยครับ
เรียบร้อย
ขอโทษแทนพี่กัมด้วยนะคะ
ขอโทษแทนพี่กำด้วยครับ
ใส่อะช่าง
ก็จะเป็นวันที่7นะคะเที่ยงวันนะคะ
โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับโบโมบายเจริญแน่ผมได้มาหลายเครื่องเลย
โอ้ยโบมันไล่ไอ้โบคนเดียว
โบโมบายได้มาหลายเอ้ยอย่าขวางดิเอ้า
ไม่คือมัน
พวก3ตัวบาท
ถ่ายรูปกันไหม
สามตัวบาทไม่รู้อยู่ไหมอะพี่
ไหนใครเอา
หมีอินฟินิตขอถ่ายรูปด้วยหน่อยหมี
ครอบคลุมไม่ได้ด้วยแหละ
เดี๋ยวเข้า
เฮ้ยมันนี่ก่อนอย่าเพิ่งปรับทุกกันมานี่ก่อนสามตัวตรงนั้นอะ
อะไรอ่ะ
เหลืออีก2จาน
แรงมากนะพี่พี
เป็นไงแข็งแรงปะ
เอาอะไรอุ้ม
แข็งแรงปะ
รถเมลอนจอดอยู่
แต่พอตันอู้
มีใครมีข้าวอีกไหมถ้าไม่มีจะเรียกเชฟ
ป้าถ่ายรูปหน่อย
ผมมีข้าวมีข้าว
ถ่ายตรงไหนกันดีคะ
เอาไหมเอาไหม
ตรง
เอาเลยเอาแจกข้าวไปเลย
ตรงสนามหญ้าก็ได้
ได้เลยครับ
โอ๊ย
เอาโทรศัพท์ไหมเอาโทรศัพท์ไหม
เอาโทรศัพท์ไหมอย่างนั้นหรอ
โทรศัพท์ที่เอาไปก็น่าจะเป็นของบอสแล้วแหละครึ่งหนึ่งมีแต่บอสบ่นคนเดียวเลยโทรศัพท์หาย
ให้เท่าที่เห็นใน story อ่ะ
เดี๋ยว
แค่นั้นเองนะ
story ที่ตีกันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ป้ามานี่ป๋า
เรียงลำดับเลยครับเรียงลำดับเลย
ไอ้มึงแล้วตานี่เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมะ
อยู่กับคุณย่า
ไหนคุณย่าคุณย่าไม่อยู่
คุณย่า
อยู่กับคุณย่าเฉย
เขาเป็นคุณย่าของหงอย
อุ่นท่าเฮี้ยมากเลยอุ่น
อ๋อเป็นคุณย่าของหยของหยอยว่ะ